สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มากราบสักการะร่างสังขารของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร อริยสงฆ์ 5 แผ่นดิน บูรพาจารย์ผู้มากด้วยบารมี เลื่องลือวิชาอันแกร่งกล้า และความเมตตามากมายกันครับ วันนี้ก๊อฟตั้งใจอย่างมากครับที่จะมากราบร่างสังขารบารมีหลวงปู่ และขอเป็นศิษย์ของหลวงปู่อีกคนครับ ให้บารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองครับ ถวายพานบายศรีครู เทียนครู ดอกไม้สด และที่ขาดไม่ได้นั่นคือ น้ำโค้กครับ หลวงปู่ชอบฉัน ถวายฝากตัวนอบน้อมขอเป็นศิษย์ของหลวงปู่อีกคนครับ แล้ววันนี้ก๊อฟขออนุญาตนำพระเครื่องของหลวงปู่ที่ก๊อฟเช่าบูชามา ติดมาเพื่อให้หลวงปู่เจิมให้ และร่วมถวายปัจจัยทำบุญกับหลวงปู่ ให้หลวงปู่เจิม เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อนำไปบูชาและพกติดตัว ขอบารมีหลวงปู่เมตตา ให้การงานการเงินรุ่งเรือง เงินทองหลั่งไหลเทมา ดั่งสายน้ำ แคล้วคลาดชนะหมู่มาร ด้วยมนต์พการของหลวงปู่ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวโส ปฏิเสวามิ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร มหาลาโภปูเชมิ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร มะอะอุ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโร อุอะมะ ตัวกูลูกพระพุทธองค์ ครูศิษย์ครูธงองอาจไม่ประมาทครู พบรอยก้มดู เจอครูกราบไหว้ อิมะมะมามา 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 เมื่อขอพรกับหลวงปู่แล้ว ก็ขอเสี่ยงเซียมซีกันหน่อยครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ได้เซียมซีหมายเลข 5 ครับ ในชั้นใบทำนายเซียมซีไม่มีหมายเลข 5 ครับ ก็อธิษฐานเอาว่าเป็นใบดีใบมงคลก็แล้วกันครับ <laughs> สาธุ แล้วมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดบ้านจาน เพื่อเอาความมงคล เปิดโชค เปิดลาภ การงาน การเงิน ค้าขาย เจริญรุ่งเรือง ขอทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณประทานความมั่งคั่งร่ำรวย ให้แก่ลูกผู้นี้ที สาธุ ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน แวะมาชมศูนย์จำหน่ายพระเครื่องวัดบ้านจาน เผื่อมีรุ่นไหน ถูกใจบูชากลับบ้านสักองค์ครับ
และเป็นความตั้งใจครับที่ผมอยากจะมากราบสักการะขอพรกับหลวงปู่นะครับ ผมเนี่ยตั้งแต่ได้มีโอกาสได้อ่านเรื่องราวของหลวงปู่เกิดความศรัทธา เกิดความรู้สึกแบบชอบในหลวงปู่ ในความมีเมตตาของหลวงปู่ และเป็นผู้เรืองวิชาทุกแขนงนะครับที่หลวงปู่ท่านมีนะครับ ก็เลยอยากจะนำเหรียญที่บูชามาเนี่ยมาให้หลวงปู่เจิมเพื่อเป็นสิริมงคลเอาไว้เวลาเรากราบไหว้หรือว่าเวลาเราพกพาติดตัว ขอให้บารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองนั่นเองครับ